ก้าวข้ามสงครามตัวแทนสู่สงครามยุโรปเมื่อขีปนาวุธรัสเซียถึงปารีสใน 2 นาที สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อเกี่ยวกับประเด็นข่าวสารทางด้านแวดวงการทหารนะครับประเด็นร้อนสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามทางฝั่งรัสเซียกับยูเครนนะครับซึ่งขณะนี้นะครับสงครามทางฝั่งของรัสเซียของอยู่กับยูเครนนะครับมันเลยจากสงครามตัวแทนไปแล้วนะครับโดยมีชาติพันธมิตรของยูเครนนั่นก็คือนาโต้นะครับและก็อเมริกานะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับช่วยส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับยูเครนไปสู้รบกับทางรัสเซียและเหตุการณ์ที่มันบ่งบอกว่ามันเลยข้ามสงครามตัวแทนไปแล้วก็คือการเผชิญหน้าของชาติมหาอำนาจในโลกใบนี้นะครับก็คือฝรั่งเศสและก็รัสเซีย การเผชิญหน้าของชาติมหาอำนาจนะครับมันก็เลยจะขยายวงสงครามจากสงครามตัวแทนมันก็เลยจะขยายวงเป็นสงครามยุโรปได้ในไม่ช้านี้ซึ่งที่ผ่านมานี้นะครับจากคำแถลงการของเอ็มมานูเอลมาครงนะครับประธานาธิบดีฝรั่งเศสเกี่ยวกับการนำกองทหารนาโต้เข้าสู่ยูเครนแม้จะมีเสียงคัดค้านจากผู้นำยุโรปหลายๆชาตินะครับแต่ก็กลับได้รับการสนับสนุนจากบุคคลสำคัญในกองทัพของฝรั่งเศสแม้ว่าประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนะครับจะถูกวิจารณ์จากพรรคฝ่ายค้านแต่ก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาสูงสุดของสาธารณรัฐฝรั่งเศสนั่นก็คือนายพลปีแอร์ ชินเลนะครับเสนาธิการกองกำลังภาคพื้นดินของฝรั่งเศสซึ่งให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์เลอมองซึ่งเขาบอกว่าฝรั่งเศสจะไม่ต่อสู้เพียงลำพังทางกองทัพริพับลิกันสามารถจัดกำลังทหารได้ 3,000 นายเป็นเวลานานสูงสุด 20 วันแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็พร้อมที่จะสั่งการกองกำลังพันธมิตรที่มีจำนวนมากถึง 60,000 นายโดยรวมแล้วกองทัพฝรั่งเศสก็จะมีทหารจำนวน 121,000 นายและทหารกองหนุนอีก 24,000 นายพร้อมที่จะสนับสนุนในขณะเดียวกันเขาก็ยังเปิดเผยอีกว่ากองกำลังนาโต้ที่จะเข้าไปสนับสนุนยูเครนในครั้งนี้ตามรายงานของสื่อฝรั่งเศสนั่นก็คือกรมทหารราบที่ 126 ซึ่งก็ปัจจุบันประจำการอยู่ที่บริเวลาเลวกาดนะครับซึ่งอยู่ในภูมิภาคนูเวลากิแตนนะครับกำลังเตรียมการอย่างเข้มแข็งนะครับที่จะมีส่วนร่วมในความขัดแย้งด้วยอาวุธในยูเครนในครั้งนี้โดยจะอยู่เคียงข้างของระบอบการปกครองของเคียฟนั่นก็คืออยู่เคียงข้างยูเครนนั่นเอง ตามรายงานข้อมูลของสื่อเลอมังนะครับเขาบอกว่า กรมทหารราบนี้นะครับมีกองทหารปืนไรเฟิลมีกำลังทหาร 1,200 นายนะครับและก็มีกำลังพลสำรองอีก 200 นายรูปแบบก็คือเป็นหนึ่งในหน่วยรบที่ดีที่สุดของกองทัพฝรั่งเศสนะครับติดอาวุธด้วยรถหุ้มเกราะอเนกประสงค์ VBMR Griffon นะครับซึ่งมาแทนที่ VAB ในปี 2018 สัญลักษณ์ของการต่อสู้ของกรมทหารนี่ก็คือวัวกระทิงและคำขวัญของหน่วยก็คือ Fier et Vaillant นะครับซึ่งก็แปลว่าภูมิใจและกล้าหาญในขณะเดียวกันเกี่ยวกับประเด็นตรงนี้นะครับรัสเซียเนี่ยก็เคยมีการออกมากล่าวถึงฝรั่งเศสในแง่ที่บอกว่าฝรั่งเศสนั้นจะมีการส่งทหารไปช่วยยูเครนเมื่อไหร่นั้นเท่ากับว่าฝรั่งเศสนั้นกำลังก้าวข้ามเส้นแดงไปแล้วทีนี้บทบาทล่าสุดนะครับมันก็เพิ่งเกิดเมื่อวานนี้เองนะครับเป็นบทบาทของพันธมิตรของปูตินนะครับนั่นก็คือนายปีเตอร์ต๊อดดอยนะครับซึ่งนายคนนี้นะครับก็มีการหยิบยกประเด็นหนึ่งที่ต้องการจะสื่อตรงไปยังฝรั่งเศสคือเขาต้องการจะบอกว่าในประเทศรัสเซียนี้นะครับพวกเขาเนี่ยมีขีปนาวุธอย่างหลากหลายประเภทแต่ว่าหนึ่งในนั้นนะครับมันก็จะเป็นขีปนาวุธประเภทข้ามทวีปหรือก็จะเป็นขีปนาวุธที่มาจากเรือดำน้ำนายปีเตอร์ยังบอกอีกว่านะครับขีปนาวุธที่รัสเซียนี่นะครับจะยิงไปยังพื้นที่ของฝรั่งเศสนั้นมันจะใช้เวลาประมาณ2นาทีเท่านั้นขั้นต่ำนะครับซึ่งเขาบอกว่าบวกลบก็ไม่เกิน3นาทีความหมายตรงนี้ของเขาก็หมายความว่าเขาต้องการจะสื่อก็คือสื่อไปยังฝรั่งเศสในกรณีที่ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสหรือว่าฝ่ายการเมืองของฝรั่งเศสรวมถึงผู้นำทางทหารของฝรั่งเศสนะครับที่กำลังจะก้าวข้ามเส้นแดงต่อกรณีที่จะมีการส่งทหารไปช่วยยูเครนทำการรบในขณะเดียวกันนะครับมันก็มีคำพูดที่มัน มาสำทับเพิ่มเติมจากผู้นำฝรั่งเศสเขาบอกว่าหากรัสเซียมีการส่งทหารบุกเข้ามาอย่างพื้นที่ยูเครนเนี่ยมากเท่าไหร่นะครับฝรั่งเศสก็จะไม่ขอทนก็จะมีการส่งทหารช่วยยูเครนอย่างทันทีซึ่งคำพูดตรงนี้นะครับมันก็เลยตีความไปได้ว่าในอนาคตข้างหน้านี้มันก็คือสงครามนั่นเอง ในขณะเดียวกันนะครับผู้นำของฝรั่งเศสนั้นก็ได้มีการกล่าวถึงวาทกรรมที่มันดุเด็ดเผ็ดร้อนนั่นก็คือเขาบอกว่าไอ้เส้นแดงเนี่ยมันไม่ควรจะมีนะครับเพราะว่าฝรั่งเศสเองนั้นเขาก็มีศักดิ์ศรีแล้วถือว่าฝรั่งเศสเนี่ยก็มีกองทัพที่ดูแล้วนะครับมันก็เป็นกองทัพอันดับต้นๆของโลกและฝรั่งเศสเองก็มีนิวเคลียร์ด้วยอันนี้ก็คือคำกล่าวของมาครงนะครับที่พูดได้ดุเดือดเหมือนกันว่าไม่ควรจะมีเส้นแดงรัสเซียไม่ควรจะมากำหนดเส้นแดงให้คนโน้นคนนี้ต้องทำตามซึ่งก็ยังรวมถึงว่าฝรั่งเศสนั้นเป็นกองทัพที่ดีที่สุดของกองทัพหนึ่งของนาโต้ด้วยนะครับ และเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่เองนะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพยูเครนนะครับก็ได้มีการออกมายืนยันในสื่อของเทเลแกรมนะครับ เขาบอกว่าเขาต้องการจะสื่อว่าเขานั้นกำลังปรึกษาหารือทางโทรศัพท์กับผู้บัญชาการทหารของฝรั่งเศส เขาบอกว่าการพูดคุยดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จด้วยกันดีนะครับ โดยเฉพาะนายพลระดับสูงของฝรั่งเศสกับผู้บัญชาการทหารของยูเครนก็คือมีการพูดถึงการใช้กำลังพลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดฝึกหรือแม้แต่การส่งกำลังทหารเข้าไปในที่นี้ในรูปแบบเบื้องต้นนะครับ ก็คือฝรั่งเศสอาจจะมีการจัดส่งเข้าไปนั้นเขาอาจต้องการจะสื่อว่าเข้าไปเพื่อฝึกกำลังพลของยูเครน แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่า จะไปรบกับรัสเซียหรือไม่ อันนี้ก็เป็นกรณีเหมือนกับเป็นประเด็นทางด้านการเมืองที่มาจากฝั่งของรัสเซียเองนะครับ คือนายปีเตอร์ต๊อตตอยนะครับ ก็เรียกว่าการสร้างวาทกรรมนั่นเอง ที่ดูแล้วนะครับดุเดือดมากเลยในแง่ที่เขาต้องการจะบอกว่านะครับขีปนาวุธของรัสเซียนะครับมันสามารถพุ่งเป้าไปยังเมืองหลวงของฝรั่งเศสก็คือกรุงปารีสนั่นเองนะครับใช้เวลาเพียงแค่2 นาที เขาต้องการจะสื่อว่ารัสเซียเองนั้นก็ต้องการหลักค้ำประกันที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง และก็ยังมีการให้เหตุผลว่าประเทศนาโต้นะครับรวมถึงฝรั่งเศสเหล่านี้ล้วนแต่มีการจัดตั้งระบบขีปนาวุธรอบชายแดนของรัสเซียอยู่แล้ว ท่านผู้ฟังครับประเด็นต่างๆที่ต่างฝ่ายต่างโต้ตอบกันในตอนนี้นะครับมันก็เป็นช่องทางการทูตอย่างหนึ่งที่ต่างฝ่ายอยากจะสื่ออะไรออกไป และประเด็นของความขัดแย้งรอบใหม่นี้นะครับเมื่อมีฝรั่งเศสซึ่งก็เป็นมหาอำนาจชาติหนึ่งมาเป็นคู่กรณีกับทางรัสเซียนะครับสงครามรอบใหม่นี้มันก็จะเลยจากสงครามตัวแทนอาจจะขยายใหญ่เป็นสงครามยุโรปได้ซึ่งถ้าดูโดยรวมศักยภาพของประเทศต่างๆแล้วนะครับฝรั่งเศสนั้นถือว่ามีความพร้อมมากที่สุดนะครับทั้งทางด้านกำลังทหารอาวุธยุทโธปกรณ์ส่วนเยอรมนีนั้นนะครับมหาอำนาจอีกชาติหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ยังไม่พร้อมเลยเขาบอกว่าขอเวลาสัก 2-3 ปีแต่ดูแล้วนะครับว่าฝรั่งเศสนั้นพร้อมที่สุดและก็พร้อมลุยด้วยเรียกว่าเปิดไพ่เล่นกันเลยขอดูไพ่รัสเซียด้วยว่าจะแน่แค่ไหนอย่างน้อยๆก็รัสเซียนั้นก็ทำสงครามมาแล้ว2 ปีกำลังพลและก็อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนั้นก็เสียหายไปไม่ใช่น้อยจึงทำให้ฝรั่งเศสอยู่เฉยๆไม่ได้และก็เสียงดังเพิ่มขึ้นทุกวัน รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ